ครับจากร้านธวัชชัยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราลองมาดูกันนะครับว่า Toyota Fortuner TRD คันนี้นะครับ แต่งเป็นชุดแต่งรอบคันนะครับ ของ ได้หกแปดนะครับ ลูกค้า request มาว่าอยากให้มันดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ อยากได้ดำตัดแดงนะครับ แล้วก็นะครับเป็นท่อคู่ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่า ทีละชิ้นนะครับ เริ่มจากชิ้นหน้ากันก่อนเลยนะครับ ชิ้นหน้านะครับ มันจะออกมาประมาณนี้นะครับ ปึ๊บแบบนี้เลยนะครับ โอเค นี่ครับ จะสังเกตได้ว่าชิ้นหน้านะครับ เป็นดำตัดแดงแบบนี้เลยนะครับ ดูได้เลยนะครับว่าสีของตัวเนี้ยมันจะใกล้เคียงกันมากๆนะครับ แล้วก็มีการยึดนะครับ โดยใช้ตัวน็อตเดิมนะครับทำให้ไม่ต้องใช้ตัวน็อตใหม่นะครับ หรือไม่ต้องเจาะนั่นเองนะครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะ request แบบนี้นะครับ ว่าไม่อยากเจาะตัวรถนะครับ เดี๋ยวมาดูชิ้นข้างกันบ้างครับ ชิ้นข้างจะออกมาในลักษณะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูใกล้ๆกันบ้างนะครับ ปึ๊บนะครับ ตรงนี้มันจะมีการเพิ่มไปนะครับ แล้วก็มีการใช้ขอบยางในการกันกระแทกนะครับ เพื่อทำให้ตัวสเกิร์ตนะครับ ไม่โดนกับตัวรถทำให้ตัวรถ เวลาเราถอดสเกิร์ตออกนะครับ ตัวรถจะไม่เป็นรอยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูชิ้นหลังกันบ้างนะครับ ชิ้นหลังเนี่ยลูกค้าติดเซ็นเซอร์ทั้งตีนเตะแล้วก็เซ็นเซอร์ถอยไว้นะครับ ซึ่งเราเว้าให้ออกมาแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยเอาออกมาให้นะครับทำให้เซ็นเซอร์ถอยนะครับ ใช้ได้ปกติเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นท่อเหลี่ยมคู่นะครับ แล้วก็ ลูกค้าหลาย ๆ คนมักถามว่าแล้วท่อมันจะไม่ชนตัวของอันนี้ ชนของตัวของสเกิร์ตใช่ไหมครับ ก็คือดูตรงนี้ครับ ท่อจะไม่ชนนะครับ คือเราเว้าออกมานะครับ เป็นท่อเสริมออกมานะครับ แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวดูชิ้นหลังใกล้ ๆ กันนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับ ดูชิ้นข้างกันอีกทีนะครับ ออกมาประมาณนี้นะครับ สวยมากๆครับ ด้วยความที่ ตัว TRD นะครับ ทุนเดิมเขาจะเป็นดำตัดแดงอยู่แล้วนะครับ ถ้า ยิ่งแต่งแบบนี้ก็ยิ่งสวยขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็ติดตัวอักษรกระจังหน้านะครับ ที่ยอดนิยมมากๆนะครับสำหรับ Fortuner รุ่นนี้นะครับ ถ้าใครสนใจงาน อุปกรณ์แต่ง Fortuner แบบนี้นะครับ ติดต่อร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ หรือโทรเบอร์ ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ขอบคุณครับ